นี่ครับโอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายไว้ นึกว่าตัวเองถ่ายคุยอยู่คนเดียวนี่หว่า นี่ครับ ช่อน ไซส์ ปลาช่อน ไซส์สวยๆครับตัวรุ่นนี้ก็ สี่ตัวโลครับไม่ถือว่าแย่นะในช่วงนี้ โอเคครับได้มาตัวหนึ่งแต่ตัวนี้พร้อมๆหน่อยมันเป็นตัวผู้ ฝากผลงานมันครับไอเหยื่อ ค่าผมทำเองนะครับผม กัดดีครับใบหลิวคู่ เสียงฟ่อๆหน่อยกัดตุ้มเป็นโดนครับผม เก็บปลาก่อน ไปคอยลุ้นครับ ตัวต่อไปว่า จะมีไหม นี่ครับ เจ้าสองสีนะครับ <laughs> แปลกๆแต่แดกนี่ครับ นี่ครับ ไป ลุย ลุยต่อ ลุยอย่างเดียว โอ้ลม โอ้ หัวดอเป็นโล <laughs> ใส่เป็นโลยัดขี้ ครับโอ้ยเสียดายใส่สวยครับ ไม่ได้ถ่ายอีกแล้ว ฝากผลงานไปด้วย โอ้ยเสียดายไม่ได้ถ่าย เต็มคำครับ ยอด อยู่ อยู่ไซโล อยู่ โอ้ยหลุด โอ้ยเย้ย เป็นโล โอ้ย ติดผักบุ้งหลุด โอ้ยเอ็นพันเจ้าของหลุด โอ้ ปานหมุนโต เป็นโล อยู่เรียบร้อย เต็มคำครับ โดดไปดิ เรียบร้อย ใสสวยครับ เต็มคำ <laughs> ใบหลิวคู่ครับ เทสเสียงเทสอะไรเรียบเรียบร้อยครับตัวนี้ ตายครับ ลอยประมาณ สามสี่ ไม้ครับตัวนี้ เต็มคำครับ นี่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมกับเหยื่อ ค่ายนี้กับอันนี้ตัวทดลองนะครับผมยังไม่ใช่ทำขายนะครับก็จุ่มเล่นๆครับสี มั่วซั่วครับแต่ตัวนี้มันจะออกเป็นชมพูชมพูหน่อยนะครับ เต็มคำครับผมกับไอช่อนไซส์งามๆครับผม มีตัวโดนแน่นอนครับ ปลดปลาก่อน ปลดปลาครับ ก่อนปลดก่อน มา จะมีไหมนี่ ไม่ใช่ว่าปืนของเราไปรับประทานหมดแล้วนะ อะไรวะ อยู่ไซโลครับ อยู่ไซโลเลย ปิดเบรกก่อน อุ้ยโดดดิโดด โดนไซโลเป็นไงล่ะ ไซโล หวานเจี๊ยบ ท่านผู้ชม ไซโล ไซโลครับโอ้โห ช่อนใหญ่ของปีครับ ขึ้นบนใส่ ไม้หนึ่งครับ ไม้ต่อไป บึ้มครับโอ้โหโลกว่าแน่ครับ นี่ครับผม <laughs> ไซโลครับ เบรกหวานหมอ แค่นี้นะครับเมื่อกี้ลูดนะ นี่ครับโอ้ย อยากให้ดูไซส์ครับ โลกว่าครับได้แน่นอนครับ ช่อนไซส์นี้ครับ เกล็ดแหยงหมดครับอ้วนมาก เหยื่อนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วย เร็วๆนี้ รอ แต่งเซตอะไรให้เรียบร้อยนะครับใบหลิวแต่ง ยอดครับผม รอให้เซตระบบอะไรเรียบร้อยครับทำสีทำอะไรเรียบร้อย เจอกันแน่ครับ ช่อนไซโลครับ มวนตับเลยครับโอ้ยหมานมาไอ้หนู ไซโลครับโอ้ยอย่างงับนะ อย่าดิ้นนะลูก ดิ้นนี่นิ้วฉีกเลย เดี๋ยวหาครีมก่อน <laughs> กลัวใช่แล้ว ถ้ามันดิ้นนี่นิ้วนิ้วเลือดเลย เอาครีมก่อนครับ มีช่อนเล็กอยู่ตัวหนึ่งพอดี แช่น้ำไปก่อนพอดีเลย ไหนล่ะ สายอยู่ไหน อืม โอ้ยจะออกแล้วจะออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ถ้าอย่างเงี้ยออกแน่ โอ้ย เหยื่อยางขาดแล้วมั้ง นี่ ปากเป็นไง ฉีกอยู่แล้วครับถ้าเลยกิฟมาส่วนมากเหยื่อยางมันจะไม่ค่อยทนนะครับ ถ้าดึงไงโอ้ เรียบร้อยนี่ครับชุด เครื่องในของเรา เนียนครับ ไซโลอู้แต่อ้วนมากตัวตัวมันไม่ค่อยยาวนะแต่มันอ้วน หุ่นแบบนักเล่นกล้ามครับโอ้โห โลกว่า สองตัวหวานๆครับ เดี๋ยวรูดเก็บแล้วก็หาที่แช่ก่อน เดี๋ยวตีนี่สักพักครับเพราะ เพิ่งได้ตีได้ประมาณห้าหกไม้เอง หาที่แช่ครับ แช่ตรงนี้แหละ แช่ปลาไว้ครับ ไม่งั้นไม่รอดครับ มาดูเหยื่อกัน ว่าไซโล เป็นไงครับตัวนี้เขาใช้คุ้มแล้วนะเพราะว่า รอบแรกไปเทสก็ ไม่เป็นไรนะครับปากก็จีกธรรมดาครับเมื่อกี้ ผิดพลาดทางเทคนิค ก็เป็นเหยื่อเทสอยู่นะครับ ไม่ฉีกครับปาก นิ่งๆเลยครับ เออ โอเค เก็บครีมก่อน เฮ้ยเรียบร้อย ไหวๆใส่ตามเต็มคำครับ อย่าไหวอย่าไหว เฮ้ยนี่นี่นี่มีขึ้นจิบอยู่ใกล้ๆตัวหนึ่ง เมื่อกี้ โอ้ย อยู่ โอ้โหขึ้นจิบ <laughs> เห็นจิบไม่ได้ครับ <laughs> เต็มคำอีกแล้ว โอ้ย มันจะมาอะไรขนาดนี้ <laughs> เมื่อกี้เห็นจิบนะครับเห็นจิบเมื่อกี้เห็นปากมันมาจิบจุ๊บเบาๆ ผมก็เลยว่ากะว่าจะตีจิบมัน <laughs> โอ้ก็ตกได้ขนาดนี้นี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่ เหยื่อเด็ดอะครับไม่ใช่อะไรดอกดูครับอืมไหนดิ้นกันโอ้แต่ลูดออกมาเลยครับ เหยื่อเด็ดครับผม กอมาครับใบหลิวครู่นะครับ อันนี้คือสีทดลองนะครับจุ่มๆเล่นๆครับผมเต็มคำครับเข้ามุมปาก สวยสัตว์ ไซส์นี้ก็ สามสี่ขีดครับไซส์ก็ ไซส์สวยแล้วสามสี่ขีดนี่ โอ้ มันมา มันเกิน เก็บปลาครับบูแถวๆนี้อ้วนมากช่อน หลุด เอ้ยมานี่มา นี่ครับ ต้มส้มครับอร่อยอร่อยอีกแล้ว สามตัว สามตัวโลครึ่งแล้วครับ น่าจะได้โลครึ่งแน่ๆครับ <laughs> แช่ก่อน <laughs> ตกต่อ โอ้เหยื่อ เหยื่อ อะไรนี่ ทำไมมันจะขนาดนั้นเห็นจิบแล้วครับไอช่อนจิบอะ ครับโอ้โห มันเด็ดจริงครับเหยื่อ อืม เด็ดจริงจะบอกใครครับ อยู่ โอ้โหไซส์ใหญ่ ออกมา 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 ไซโลอีกแล้ว เฮ้ย โดนอีกแล้วครับไซส์สวย ยะ เรียบร้อย ปลา เต็มคำครับผม นี่ นี่ให้ดูตัวปลาช่อนครับ สุดยอดครับแห่งความมัน ฤดูปลาช่อนได้เริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้ โอ้โหดูเหยื่อครับ มิดเลยครับผม ของดีมันก็มิดมิดอย่างนี้แหละครับผม ไซส์ก็หกเจ็ดขีดครับ ฝากไปด้วยครับผมเหยื่อนี้มีตัวโดนแน่นอนครับผม มีวางจำหน่ายแล้ว น่าจะเร็วๆนี้ครับผม สุดยอดครับผม ปลดก่อน